มีรูปแบบไหนบ้างที่แนะนำเอาสำหรับหัวฉีดก่อนเพราะเราคุยเรื่องของเทคนิค
บอกเลยเจนว่าไป
ก็หนึ่งก็คือฉีดอะไรบ้างฉีดลำตรงใช่ไหมครับ
ไม่กล้าพูดเลยตอนนี้นะ
เราฉีดตรงๆถูกไหม
ไม่กล้าพูดเลย
เปิดน้ำก็ฉีดตรงแต่ในอาคารเราไม่ได้ฉีดต่อเนื่อง เดี๋ยวนี้หลายๆน้องๆหลายๆคนเนื่องจากว่าพอฝึกทั่วไปมันจะฝึกหน้าแปลนพอเข้าอาคารมันเดินหัวเท้าแบบนี้ปื้ดปื้ดปื้ดแบบเนี้ยซึ่งน้ำก็ท่วม บอกแล้วว่า มันไม่ประหยัดเลยน้ำท่วมไปหมดเลย การดับไฟที่ดีหนึ่งก็คือต้องปลอดภัยสองต้องถูกต้องสามต้องรวดเร็วพูดได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ประหยัดด้วย ทุกอย่างทรัพยากรใช้แค่พอดีอ่ะไม่ใช่ over นะครับใช้ให้พอดีไม่ใช่ over เทคนิคการฉีดน้ำหนึ่งเราฉีดตรงๆแต่เรามีหัวฉีดรุ่นใหม่แบบของครูบูลไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ ไอ้ยืนแบบไม่มีวาล์วปิดแบบนั้นนะครับ ไอ้นั้นไว้ cooling ข้างนอก ซึ่งน่าจะเมื่อเป็นเทคโนโลยีเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วหัวฉีดแบบนั้น
ก็ยังใช้ดีอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะปิดแล้ว เราจะไม่ใช้แบบนั้นซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันมันสามารถเปิดปิดน้ำได้ควบคุมปริมาณของน้ำได้แล้วควบคุมทั้งการเปิดปิดควบคุมทั้งปรับอัตราการไหลได้แล้ว เมื่อก่อนเรายังไม่สามารถปรับอัตราการไหลได้ต้องเปลี่ยนไอ้รูเล็กๆใช่ไหมครับ
ไปหัวฉีด
เพื่อไม่ให้น้ำหมดเร็วแม่เขาด่าเราเฮ้ยมึงเป็นหัวฉีดรูเล็กน้องเป็นหัวฉีดรูเล็กแบบเนี้ยไม่ใช่พอมันอยู่หัวฉีดว่า1 นิ้วรูขนาดนี้มันฉีดปื๊ดน้ำหมดแป๊บเดียวชาวบ้านเขาด่ารถหมดมาไงไม่มีน้ำแบบเนี้ย อันนั้นสมัยก่อนก็ถ้าสมัยก่อนผมก็ทันเทคโนโลยียุคนั้นบอกเฮ้ยเปลี่ยนรูเล็กต้องเปลี่ยนรูเล็กเพราะมันมีรูให้เปลี่ยนนะหันเปลี่ยนมันก็ฉีดรูเล็กโอ้โหฉีดน้ำนานชิบหายคันนี้ทั้งที่มันรูเล็กในเชิงจิตวิทยาว่าฉีดไว้ก่อน ก็ปุ้งปู๊ดแบบนั้นฉีดไว้ท้องฉีดไว้น้ำไม่หมด แต่พอรุ่นใหม่มันปรับอัตราการไหลได้แล้ว เริ่มแต่เราไปสวีเดนอะไรมาก็มันก็ดีนะการถ่ายทอดว่าเทคนิคใหม่ๆคือเริ่มเป็นหลักวิทยาศาสตร์มากขึ้น ก็ แต่เราควบคุมปริมาณน้ำอันนี้ข้อจำกัดคือที่ยิงตรงๆมาแต่ถ้าผมลองความร้อนอยู่ในช่องนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะเหมือนเจาะทะลุนึกออกใช่ไหมครับพื้นที่ลดความร้อนต่ำ แต่ถ้าพี่ยิงมาที่ฐานของไฟตรงนี้ข้อดีคือมันกระแทก ปื้ดแล้วก็เกิดการกระแทกใช่ไหมครับความร้าวมันซึมเข้าไปตรงนั้น cool down ได้ดี ใช้หลัก cool down จากข้างนอกแต่เราไม่ใช่ฉีดแบบนี้นะ
Right.
ฉีดแบบนั้นน้ำก็เปลืองแล้วก็ไอ้น้ำก็เยอะ
อะไรคะ
เปิดปื้ดหยุด ปื้ดมันกระแทกมันก็ดับ
ฟัง คะ
ต่อมาอันนี้เราไม่ต้องการเข้าใกล้แต่เราไม่ให้เกิดได้น้ำอยู่ไกลๆปื้ด cool down ปื้ด เราเข้าใกล้ได้อีกพอเข้าใกล้เราเริ่มปรับหัวฉีดใหม่ลด flow เริ่มเป็นสเปรย์เป็นช็อตเป็นช็อตบางช่วง คือทุกอย่างต้องทำอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช่มั่วพูดไปไม่ใช่เสียทันทีเลยพิสูจน์หลักฐานไม่ได้นะครับ วิธีที่สองเราฉีดน้ำก็เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่า long pulse เพาอะครับ long pulse ไปอ่านในคู่มือมาตรฐานที่ผมส่งไปให้อะครู แชร์ไปก่อนที่เมื่อวานอ่ะทดเพาลองเพาน่าจะมีอยู่ในไปอ่านคู่มือนั้นประกอบ ที่มาตรฐานที่จะทำให้เนี่ยเขียนไว้ให้ว่าหัวข้ออะไรบ้างเนี่ยเอาไปอ่านเสริม ทดเพาลองเพาคำว่าทดคือสั้นๆก็เพื่อให้น้ำกลายเป็นไออันนี้หมายความว่าเรากำลังอยู่ใกล้ๆกับความร้อน มีเปลวไฟมี flame over มาผ่านหัวเราปื๊ดหยุด ปื๊ดหยุดแค่นี้คือสั้นๆเพื่อให้น้ำเป็นไอหมดเป็นลำน้ำก็เหลือทิ้งแต่ฉีดพอน้ำเป็นเม็ดเล็กๆเจอความร้อนนิดเดียวมันก็ระเหยกลายเป็นไอเลย
ไปไหนคะเนี่ย
ถ้าลองทำปุ๊บให้มันกลายเป็นไอจาก concept เดิมที่ผมบอกว่า น้ำซึมซับสองส่วนคือเป็นของเหลวสองคือกลายเป็นไอ สังเกตไหมหัวฉีดรุ่นใหม่ๆมันจะทำให้เป็นสเปรย์ยกตัวอย่างเช่นลูก60เขาประหยัดน้ำไงแต่ถามว่ามันยิงได้ไกลไหม ไม่ได้ไกลนะครับไม่ได้ไกล มันอยู่ใกล้ไงแต่พื้นที่ตรงนั้นคือพื้นที่ที่มันควบคุมได้แต่ถ้ายิงไกล
อืม
เราเข้าไม่เข้าใกล้ไม่ได้เราต้องยิงไกลต้องปรับเป็นเจ็ตเพราะฉะนั้นไอ้ลูกเนี่ยระบายอากาศได้ดีแล้วก็เป็นเทคโนโลยีแต่พี่เอาไปในเรือไม่ได้ไง ถ้าไฟไหม้เรือพี่เอาไปได้ไหม มันลำบากนอกจากที่มีเรือใหญ่ๆแล้วก็เอาลูกไปต่อเนี่ยใช้ได้นั่นคือเทคโนโลยี ว่าทำไมมันคิดแบบนั้นคราวนี้ถ้าเรามีไม่มีแบบนั้นเราจะทำยังไง อันนี้เริ่มเป็นเทคนิค ไปพูดถึงการทำนู่นทำนี่แล้วเราจะดับมันทำไงนั่นเทคนิคง่ายๆอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่หมอ เดี๋ยวเราจะไปสังเกตการณ์ แต่เราเล่นหนูอย่าดูเป็นเซียนนะ หนึ่งก็คือจะทำเทคนิคเหมือนลูก60ปัจจุบันเราไม่มีลูก60ทุกที่ หนึ่งแต่เรามีพัดลม ถูกไหมครับเรามีพัดลมพ่น อันนี้ไฟซึ่งอยู่ข้างในพี่นึกออกใช่ไหมครับ เนี่ยพัดลมพ่นพัดลมก็ ดันลมเข้าไป ถูกไหมพัดลมมันดันลมเข้าไปแต่ลมอย่างเดียวมันก็เท่ากับเพิ่มการจุดติด ถ้าเติมอากาศให้กับมัน กูไม่เอาเว้ยเอาน้ำหัวฉีดเนี่ยมาพ่นข้างนอกพัดลม ฉีดน้ำเข้าไปผ่านพัดลม คราวนี้พัดลมก็จะตีน้ำเป็นหมอก ดันเข้าไป ปกติใช้เทคนิคนี้กันไหม
ผมมีข้อสงสัยครับลักษณะเนี้ย
ครับพี่
ลักษณะสมมติว่าตรงนี้เป็นเรือหรือที่ปิดเนี่ย
ครับ
ในการที่จะส่งลมหรือไอน้ำเข้าไปเนี่ยมันน่าจะมีแรงต้านกลับมาอยู่ ไปไม่ถึงต้นกำเนิดเพลิงสมมติว่าต้นกำเนิดเพลิงมันอยู่มุม
ใช่ใช่ใช่มี
วิธีแก้ไขคือ
เทคนิคเวลาเราควบคุมไม่ได้มีหนึ่งเทคนิคต้องมีหลายเทคนิค เราจะดับไฟนะครับพี่อันนี้เป็นหนึ่งเทคนิค ถ้าพี่ทำไม่ได้เหมือนพี่ต้องไปเทคนิคที่สองไปเทคนิคที่สามไปเรื่อยๆแต่ต้องเรียนรู้เทคนิค นั้นถ้าข้อจำกัดแบบที่พี่บอกว่ามันไปไม่ได้แต่พี่ลองอ่านดูก่อน มันต้องมีทางออกให้มันในทุกที่ทุกอากาศเหมือนพี่เป่าพัดลมอ่ะ ไม่รู้มันออกช่องไหนบ้างหรอวะแต่ต้องให้มันไหลไปสองน้ำหนักของน้ำที่อัดมันก็จะตกลงไปเรื่อย ผ่านความชื้น เราจะทำเหมือนลูกอบสิบก็ได้แต่เราไม่สามารถแบกลูกอบสิบไปได้ แต่เราจะผ่านพัดลม ให้ตีหมอกน้ำผ่านเข้าไป สอง อันนี้ ที่เอาน้ำเพื่อลดอุณหภูมิแต่ทำแบบนี้ช้า ทำแบบนี้มันช้านะมันต้องใช้เวลาในการ take time ว่า take time กว่ามันจะ cooling มันจะเย็นตัวพี่ต้องเป่าไปเรื่อยม่านน้ำอัดหมอกน้ำเข้าไปเรื่อยผ่านเอาลมที่ดันเข้าไป ให้เร็วกว่านั้นพี่เอาผง พี่อัดผงเข้าไป ผงหนึ่งถังเนี่ยพื้นที่มันเยอะไงเนี่ยคือจุดเด่นของผงเคมีแห้ง มันดับเปลวไฟ ว่าพี่ไม่อยากให้มันเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมลดการเผาไหม้ไปก่อนตัดพยานแล้วก็เอาผงให้ยีฟู ฟุ้งไปหมดเลยเปลวไฟก็จะหายคราวนี้พี่ตามด้วยหมอกน้ำพวกนี้ อัดหมอกน้ำตามเพื่อให้มันลดอุณหภูมิข้อจำกัดผงมันล็อกดาวน์เปลวไฟได้ดีแต่มันลดอุณหภูมิได้ไม่ดี งั้นเราต้องเอาน้ำเนี่ยผ่านหมอกทั้งหลาย เพื่อลดอุณหภูมิให้มัน
เพราะเมื่อวานตอนเข้าไปพอ คนที่ใช้ถัง ของเคมีนะครับ
ครับ
พอของเคมีทุกของเคมีออกปุ๊บเปลวไฟที่มันแดงๆมันก็
ครับ
เบาลง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ผงก็ฟุ้งเต็ม
ใช่ผงฟุ้งเต็มแล้วก็น้ำตาม เทคนิคนี้พี่เอาไปดับรถต่างๆได้ด้วยนะเนี่ยไฟไหม้รถเนี่ย ถ้าพี่ฉีดผงไม่มีทางดับ แล้วไฟไหม้รถนะ เพราะมันร้อนสูง ปึ๊บ ปึ๊บก็เหมือนดับไฟในกระทะเรานั่นแหละ
ปิดผงก่อนเพื่อให้ไฟมันยุบ
ไอ้ไฟลุกตัวแล้วพี่ตามด้วยน้ำ
ตามน้ำ
แล้วถ้ามันก็อัดผงอีกทีหนึ่งจบเลย เนี่ยเรื่องมาเรื่องเทคนิค เนี่ยลองเอาที่เหลือจริงไม่จริงไปลองดูก็สร้างเหตุการณ์ หยุดให้ร้อน ก็เหมือนเราที่ดับไฟกระทะแหละ ถ้าพูดกระทะผมว่าทุกคนจะเข้าใจดีเพราะส่วนใหญ่เราคือครูกระทะ
ขาดตะหลิวแล้วตอนนี้
ระบายควันออกจากหน้าต่างนะครับ นึกออกใช่ไหม
ครับ
ถ้าพี่ปรับเต็มมันก็ดูดออกแต่ถ้าพี่ปรับปั๊บมันก็มีอากาศวนกลับเข้ามาหาพี่
ว่า
คราวนี้เปลวไฟก็เหมือนกันพอ เรา ปรับหัวฉีดแบบนี้ อันนี้หัวฉีดอันนี้ไฟ ไฟอยู่ตรงนี้ไฟมันคืออะไรอะถาม เปลวไฟที่เราเห็นคืออะไร ก๊าซร้อน มันคือก๊าซอะแต่มันมีให้เราเล่นอยู่ต่อเนื่องมันอยู่ต่อเนื่องไงมันจึงไม่ดับสักทีเพราะมีต่อเนื่องจริงๆไอ้บ้าบอเนี้ย มันไร้สาระมากที่เราฝึกแบบนี้ยิงผงตุ้มเดียวมันก็ดับแล้ว ถูกไหม ก็บอกว่าเทคนิคคือผงเคมีเรื่องจริงเวลามันลุกปุ๊บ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 อะ จะมัวทำแบบนั้นอยู่ทำไมล่ะ ก็ผงยิงปืดมันก็ดับแล้ว และอันนี้คือฝึกการปรับหัวฉีด แต่ถ้ามันดับมันต้องบอกให้ได้ว่า มันไม่ติดไฟมันอันตรายมันไปไหนต่อเท่านั้นเองถ้าจะดับไม่ยาก พอนึกออกไหมเทคนิคนี่เป็นเทคนิคตอนนี้พอ
ครับ
สมมติว่าพอเราปรับนี้ปรับกว้างขึ้นพี่ก็ดูดไฟกลับเข้าไป ก็คือพอกว้างปุ๊บมันมีเขาเรียกว่าเกิดแรงหมุนอันเนี้ยมันก็จะมีอากาศผ่านเข้าไป เปลวก๊าซที่เราวิ่งมาอยู่ในตรงนี้ปืดปืดปืดว่าดูด คำว่าดูดคือค่อยๆปรับหัวฉีดให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นดูดมาดูระยะใกล้ระยะห่างเขาเรียกว่าดูดกลับมาเพื่อให้ไอ้ก๊าซเนี้ยมันไหลเข้าไปที่ตรงกลาง vortex นึกถึงเวลาเราน้ำผ่านท่อไหม เวลาน้ำท่วมน้ำก็จะเกิด vortex เขาเรียก vortex น้ำจะเป็นรูกลมๆไหลลงไปก็ผ่าน
อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันพี่เป็นคนควบคุมแต่นั้นท่อเป็นคนควบคุมว่าผ่านท่อนี่คือท่อนี่คือช่องท่อ ท่อเล็กท่อใหญ่ดูไม่เหมือนกันนึกออกใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบแบบนี้น่าจะมองเห็นภาพ โอเคไหมนั้นหัวฉีดจะได้แต่หัวฉีดของครูบูลเนี่ย
ครับ
ปรับไม่ได้แบบนั้น
ไหนหัวฉีดมาดูหน่อยดิ
ไอ้หัวฉีดได้ที่พี่ปรับโฟได้พี่ปรับ เขาเรียกว่า
ครับ
ขนาดทิศทางองศาของน้ำได้พี่ก็ไปดูดไฟได้ทั้งหมด
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.